อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอแนนอีกแล้วแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ วันนี้เย็นแล้วหาของหวานกินกันค่ะ วันนี้แนนมีร้านชานมไข่มุกแนะนำ Kita Tea Stand ทุกคนดูสิมันน่ารักมากๆเลยร้านเล็กๆนะคะ แล้วเขามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกัน แนนน่ะเห็นมาว่าแก้วชาไข่มุกเขาเป็นแก้วยาวรสชาติมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของหวานวันนี้เราต้องโดนไปค่ะไปดูกันว่าจะสั่งอะไรค่ะทุกคนและอันนี้ก็เป็นเมนูของเขานะคะ ทั้งหลายในร้านนี้ที่สำคัญมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีไข่มุก คิตะด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูเริ่มต้นนะคะ ส่วนเมนูแนะนำมันก็จะมีป้ายแดงๆเนาะเมนูแนะนำแล้วก็ส่วนแก้วยาวก็มีนะคะ นี่ตัวแก้วยาวเลย เดี๋ยวเราจะลองสั่งดูนะคะ ตัว brown sugar คิตะยาวๆตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองมาสั่งดูค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปสั่งของพี่ก็คือตัว brown sugar คิตะใช่ไหมคะ ยาวๆงั้นหนูเอาหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเป็นที่พี่แนะนำเป็นอะไรบ้างนะคะ ชาผลไม้ ชาผล
ชาผลไม้มัทฉะค่ะ
มัทฉะเป็นมัทฉะแท้ใช่ไหมคะ ถั่วแดง นั้นหนูขอเป็นตัวชาผลไม้หนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เอาเป็นชานมสตรอเบอรี่ค่ะ 3 อย่างนะคะ นี่ทุกคนลองเข้ามาดูสิตรงนี้เขาทำสดเลยนะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราสั่งไปจะเป็นยังไงเนาะค่ะทุกคนมาแล้วชาคิตะของเนน อันนี้คือตัวไฮไลท์เลยนะคะ brown sugar คิตะยาวๆทุกคนดูสิหน้าตามันน่าทานมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะ ไอ้คำว่ายาวๆเนี่ยมันจะอร่อยสมชื่อกับแก้วมันด้วยหรือเปล่า แล้วตัวนี้ก็เป็นคิตะชาผลไม้นะคะ ชานมค่ะชาไทยก็เราลองสั่ง เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันเลยเนาะนี่ทุกคนมีความหวานค่ะ แล้วก็ละมุนมากเลยเนาะแต่อาจจะต้องคนนิดนึงคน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 เนาะคนนิดนึงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่มันจะหวานนิดนึงเนาะเพราะมันเป็น brown sugar นี่ค่ะ ยาวๆ ยาวกว่าหน้าแนนอีก ดูสิคะ นะคะสำหรับร้านนี้นะคะแนนไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนแนนหรือเปล่า มันอยู่ที่เส้นถนนซอยเนินพับหวานนะคะ เป็นร้านเล็กหวานนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองมาตามดูนะคะ ชามีให้เลือกหลายรสชาติแล้วก็ท็อปปิ้งมีให้เลือกหลายรสมากเลยนะคะ ทั้งไข่มุกทั้งเยลลี่อะไรอย่างนี้นะคะ ลองมาชิมดูนะคะ
Okay.
ร้านก็จะอยู่ เส้นถนนนะคะ ซอยเนินพับหวานทางนี้เลย ชื่อคิตะสแตน Tea Stand นะคะ เป็นร้านสีขาวๆ ร้านละเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ กับเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย